สวัสดีครับต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับที่สิบสองสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ดห้าห้า นาทีโดยประมาณนะครับการเล่นลูกกลิ้งนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ผมเล่นทีแรกเล่นใหม่ๆผมไม่ได้ฟิกว่า ทำไมเราเล่นได้น้อย ทำไมเราเล่นได้ไม่เยอะอย่างคนอื่นเขาทำไมท่าเราไม่สวยทำไมเราลงไม่สุดไม่ต้องไปฟิกไม่ต้องไปโฟกัสตรงนั้นหุ่นทำไมเราถึงได้ช้าจังทำไมเราไม่ได้อย่างใครอื่นเขา ในส่วนตัวผมไม่ใช่ว่าหุ่นสวยงามอะไรมากมายได้อย่างที่เห็นนะครับ คือผมฟิกอย่างเดียวก็คือว่าจะควบคุมน้ำตาลในเลือดจะควบคุมความดันของตัวเองจากความดันหนึ่งร้อยหกสิบน้ำหนักเก้าสิบกิโลความดันหนึ่งร้อยหกสิบ น้ำตาลในเลือดหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับมีโรคเกาต์ร่วมด้วยนะครับควบคุมอาหารกินอาหารทานอาหารที่มีประโยชน์เน้นปลาผักไข่อย่างที่เล่าให้ฟังในแต่ละแต่ละคลิปและหลายๆคลิปที่ลงไปนะครับผ่านไปเวลาสามเดือนน้ำหนักเราลดได้หกสิบกิโลนะครับการเล่นลูกกลิ้งของผมเนี่ยเน้นการเล่น ท่า basic อย่างนี้แหละครับเน้นคือทำทำตลอดทำทุกวันทำเช้าทำเย็นทำเช้าทำเย็นแรกๆเล่นท่า basic อย่างเดียวนะครับท่า basic ผมทำ ถ้าเกิดว่านับเป็นเป็นยกนะครับยกแรกผมจะอัดเต็มที่ห้าสิบ ยกที่สอง สามสิบยกสุดท้ายยี่สิบนะครับเล่นอย่างนั้นนะครับทุกวันนะครับแล้วก็บางครั้งก็ไม่ได้นับว่าเป็นยกนับเล่นอัดเต็มที่เลยนะครับเล่นได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงในแต่ละวันเล่นลูกกลิ้งอย่างเดียวครับ แล้วการเปลี่ยนแปลง ในร่างกายของเราก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับนะครับไม่ต้องไปเบ่งนะครับบางคนต้องไปเบ่งกล้ามเบ่งไม่นี่ไม่ต้องไปเบ่งนะครับเนี่ยครับก็อย่างนี้ครับก็อย่างที่เห็นก็ได้อย่างนี้ครับได้จริงๆครับ แล้วก็เล่นเนี่ยบางคนไปฟิกว่าโอ้ยต้องทำทำไมทำไม่ได้ต้องเปลี่ยนไปเป็นท่ายืน ทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้นะครับบางครั้งฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย ทำเถอะครับเล่นเถอะครับเล่นในท่าที่เราถนัดทำเท่าที่เราทำได้ทำเท่าที่เราเหนื่อยนะครับบางคนเนี่ยพอเหนื่อยแล้วก็เจ็บปุ๊บก็ท้อท้อแล้วก็ไม่มาเล่นไม่มาเล่นก็เหมือนกับการที่ว่า ก็เหมือนกับมันไม่มีประโยชน์แต่ถ้าไม่เล่นลูกกลิ้งก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไปออกกำลังกายท่วงท่าอื่นก็ก็ก็ดีนะครับก็คือไม่ถนัด ในการเล่นลูกกลิ้งก็เปลี่ยนไปเล่น อย่างอื่นยกน้ำหนักหรือว่า วิ่งหรือว่ากระโดดเชือกอะไรก็แล้วแต่นะครับออกกำลังกายอื่นๆนะครับแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยลูกกลิ้งอย่างเดียวครับอย่างที่เห็นทุกวันนี้หุ่นที่เห็นทุกวันนี้ก็คือลูกกลิ้งนี่แหละครับ นะครับมามาออกกำลังกายกันครับอ่ะ นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย แรกๆเนี่ยรู้สึกเจ็บทุกวันนี้ในส่วนตัวผมบอกนะครับไม่รู้สึกเจ็บนะครับมันจะ เป็นตึงๆเหมือนเหมือนเหมือนกล้ามเนื้อเราตึงๆนะครับช่วงเช้าๆที่จะมาเล่นใหม่ๆนะครับพอได้ยืดออกไปหนึ่งครั้งสองครั้งปุ๊บเหมือนมันเหมือนมัน เหมือนมันเบานะครับทีนี้เหมือนมันเบาถ้าไม่เล่นเนี่ยมันตึงคล้ายๆมันตึงแล้วบิดหน้าบิดหลังนี่ตึงกล้ามเนื้อแต่พอมาเล่นปุ๊บเนี่ยคล้ายๆมันกระฉับกระเฉงเหมือนกับการที่จะพร้อมที่จะไปสู้งานทำงานต่อไปนะครับมันก็จะเป็นประมาณนั้นครับ ถ้าเล่นแล้วมันเบาเล่นแล้วสบายครับ เราเล่นนะครับ เล่นท่าที่เราถนัดอย่างนี้นะครับทำไปเรื่อยๆทำอย่างสม่ำเสมอทำทุกวันนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ